I'll cut the poles to keep you close out from the light, oh, so you ain't gotta live lonely. You ain't gotta live lonely.
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ เที่ยวจนลืมวันลืมคืนนะฮะ เรากำลังจะไปขึ้นเขาจุงฟาวนะฮะ ต้องไปดูก่อนอีกทีว่าฟ้าจะเปิดหรือเปล่า ถ้าฟ้าเปิดก็จะสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ขึ้นรถบัส
อยู่ที่กินเดอร์บอลเหมือนกัน แต่ว่าไปไปเฟียสใช่ไหมไม่ เออใช่ ขึ้นเนี่ยวันที่นอนอ่ะฝนตกเห็น เห็น เอาเห็น เมื่อวานไปเมื่อวานไปไปไม่ถึงวันที่แล้ว
ลงจากรถบัสแล้วนะครับกำลังจะต่อรถอีกทีขึ้นไปเขาจุงฟาว
อันนี้ที่พักครับที่นอนอยู่
อ๋อพักที่นู่นเลยใช่ไหมคะพักสแมทเลยเหรอใช่ค่ะอ๋อพักสแมท
แต่ว่าต้องดูตอนหกโมงเช้าเลย
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ สถานีกระเช้าจะขึ้นเขาจุงฟาวนะฮะ เราจะไปขึ้นกระเช้าต่อตรงนู้นนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปบนนู้น ไปขึ้นเร็ว ขึ้นกระเช้าแล้วนะครับ จุงฟาวนะครับ
อ้าวเหมาเหมาเหมา
ถึงขนาดเหมากระเช้าขึ้นกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้
แช็ค ต่อ
ก็ที่เรานั่งมองไง
In der modernsten drei S-Bahn der Welt. In fünfzehn Minuten erreichen wir die Station Eigergletscher. Genießen Sie bis dahin die atemberaubende Aussicht auf die Eiger
นี่สวยเลย
und die bezaubernde Berge. Wir wünschen Ihnen einen
โผล่ขึ้นมาจากความมืดมัวของหมอกและควันนะครับก็เจอดังกับภาพวาดนะ นึกว่าจะไม่ได้เห็นวิวอย่างนี้สวยๆ
Treffen wir in der Station Eigergletscher ein. Hier steigen Sie auf die Jungfraubahn um.
ลงจากกระเช้าแล้วนะครับ เราก็จะไปต่อกันที่รถรางขึ้นเขาต่อ หลังจากที่เมื่อวานงอมกันไปหนึ่งวันนะครับ วันนี้มีแรงกลับมาแล้ว
เดินไม่ไหนทีเดี๋ยวน้องวุฒิเดินไม่ไหนถึงทีอ่ะ เดินไม่ไหนถึงที
ตั๋วใช่ไหม อืม บังจะพามาดูวิวด้านหลังก่อนนะครับ ขาวจั๊วะ เหมือนภาพวาดจริงๆนะครับที่นี่ เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ยอดเขาจุงฟาวนะฮะ วันนี้เป็นวันที่ฟ้าเปิดนะครับ หอมกลิ่นแกงไก่
เมื่อกี้ได้กินทุเรียนป่ะ เอออยากกินไก่ต้องไปกินแกงไก่ก่อน
เหนื่อยเลยอ่ะนุ้ย ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ยอดเขาจุงฟาว ในวันที่ฟ้าเปิดนะฮะ นี่ก็คือ ยอดเขาจุงฟาวนะฮะสูงที่สุดในยุโรป Top of Europe อยากรู้ไหมครับว่ามา ว่าคำว่าเหนือเมฆเป็นแบบไหน บังใจดูครับบังนี่เหนือเมฆ เดี๋ยวดูด้านหลังบังครับ ขาวๆตรงนู้นไม่ใช่หิมะนะครับเมฆ ก็เลยเรียกว่ามาเหนือเมฆ อ่าบังให้ดูก่อนฮะ ขาวๆที่เป็นเมฆนะครับ Top of Europe นะฮะ เขาเคลมไว้ว่าอย่างนี้ บังลี่ครับเข้าใจคำว่ามาเหนือเมฆหรือยังครับ
นี่ครับ มาแล้วครับนี่มาเหนือเมฆครับ ตอนนี้ผมอยู่เหนือเมฆนะฮะ
ของจริงครับเหนือเมฆ
ไหนจุด นี่นะฮะ
เดี๋ยวบังจะให้ดูสามร้อยหกสิบองศา
You need a hat?
นี่ก็คือ
หันหน้ามา หันหน้ามานิดนึง
อันนี้เราอยู่ในภูเขาอะนะครับ ที่เป็นอุโมงค์ที่เพื่อนๆเห็นนะฮะคือเขาเจาะภูเขา เขาเจาะภูเขาเป็นอุโมงค์ นี่เราเดินอยู่ในลูกภูเขานะครับ
นี่นะคะอยู่ใน เขาจุงฟาว
นี่ก็คือจุงฟาวจำลองนะครับ นี่
สวย
เขาจำลองให้ดูว่าเราขึ้นมายังไงปึ๊บ ได้ครับ เดี๋ยว แล้วเราก็จะไปต่อด่านต่อไปนะฮะ นี่ในภูเขานะฮะ ดูมีอะไรบ้าง พูดไม่ค่อยเก่งครับ บางมั่วไปเรื่อย
เจาะภูเขา
อันนี้คือประวัติการเจาะเขาลูกนี้นะครับ เจาะเขาแล้วก็สร้างรางรถไฟทางขึ้น นี่เขาเจาะขึ้นมาเลยเนาะใช่ไหม
ฮะ
ภาพการเจาะเขา
ใช่เก่งมาก ภาพหลวงมาก ให้เขาไปเถอะ
ที่แรกบังมองว่าแพงนะครับขึ้นมาบนเนี้ย คนหนึ่งสี่ห้าพันบาทแต่พอขึ้นมาแล้วโอเค
แต่เด็กเด็กเด็กก็ซื้อ
คุ้ม
Swiss Pass มากับครอบครัวเอาเด็กฟรีนะไม่เกินสองห้า
อันนี้คือรายชื่อของคนที่มาเจาะเขาและตายบนเขานะครับ ใช่ไหมดู
ไม่ตายน้อย
นี่คือเป็นถ้ำ ในเขานะ คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับเพื่อนๆ สามร้อยหกสิบองศารอบนะหมุน โอ้ย โอ้ยขาวจั๊ว ไป
ลูกอ่ะ
มันไม่ไป
เอางี้ดีกว่าพี่เป๋อเนี่ยให้เรากลับบ้านโดยการเดินเนี่ยเราตายเลยเนี่ยกลับไม่ถูก
โอ้โห
มานะ
จะไปโผล่ตรงไหนอะเล่
โอ้脚好酸哦！我前面两个大腿肌差点松掉。
因为觉得爬山。
对啊，看。你看我的 U G B 鞋子。
หนักหรือเบาเนี่ย หลังจากที่เรารอถ่ายรูปคู่กับธงชาตินะครับ พอถ่ายเสร็จปุ๊บเพื่อนๆดูฮะวิวหมดพอดีเลยครับหมอกลงพอดี โอ้ โชคดีมากวิวหมดพอดีนะ โอเคเดี๋ยวก็จะลงไปข้างล่างนะครับ ดูนะครับเมื่อกี้ยังสวยแล้วแต่ตอนนี้หมดวิวนะฮะ
Give you all my heart, give you all my life. Never once look back. I give it all to you. I give you all my heart, give you all my life. Never once look back. I give it all to you.